พูดตังไง เอฟ ซี อ่ะ
โอเคเดี๋ยวผมเก็บไว้
กระเป๋าบ้านมา
กระเป๋าปั๊ม ให้น้องถือ
มีเงินเยอะแล้ว ตอนนี้มีเงินแล้วให้ถือเอง
ฮะ บ้าซองไหนที่เป็นเงินปั๊มต้องถือเอง เดี๋ยวมันหาย ไม่คุ้มกัน ฮะ ไม่
จะไม่ถึงเอาอ่ะ
เดี๋ยวมายึด
นี่ก็เดี๋ยวจะถ่าย
ไม่เอาเดี๋ยวมายึด
น่ากลัวกว่าไม้อีกนะ
ฝากใครนะ
น่ากลัวบอกบอกฝากพี่ไว้ก็ได้ น่ากลัวกว่าไม้อีกนะ
ขึ้นเลยตามร้านที่มีมา มาถึงปุ๊บ มาถึงรถรถตู้มารอขึ้นเลยไม่ต้องรอเลย
ให้ปั้นจัดการ ไปเสื้อแดงมา เสื้อแดงมาแล้ว เย่เฮ่เมื่อกี้